มันคงจะดีนะ ถ้าหากมีใครสักคน ที่คอยดูแลเรา ทุกคนที่มาที่นี่ จะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด เพราะเราใส่ใจ มองทุกคนเหมือนเป็นคนในครอบครัว นี่พี่เล็ก ทุกเช้าเขาจะต้องดื่มกาแฟร้อนๆ เพื่อลุยทุกกิจกรรมระหว่างวันได้อย่างเต็มที่ ส่วนคนนี้ น้องไดทุกครั้งที่เข้ามาเรียนขายของออนไลน์ที่นี่ ก็จะต้องดื่มบูมคอลลาเจนพลัสเพื่อช่วยสร้างความชุ่มชื่นให้แก่ผิวพรรณ บางครั้งเราก็แอบเป็นห่วง และอยากให้ทุกคนได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เราทำทั้งหมด เราแค่อยากจะบอกว่า ทุกคนที่เข้ามาที่นี่ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะพวกเราคือ One Family One The iCon.